นอกจากการทำ Pick a Card ใน YouTube Channel นะคะ เอวาทำ Pick a Card ฉบับอ่านไว้ที่ ไอ จี Ava Wishing You Well นะคะ หัวข้อจะเป็นคนละหัวข้อกันกับคลิปใน YouTube Channel นะคะ ยังไงก็แวะเข้าไปอ่านกันได้นะคะ ฝากด้วยนะคะ
สวัสดีค่ะ กลับมาพบกับเอวากันอีกแล้วนะคะ วันนี้หัวข้อที่จะทำกันจะทำในหัวข้อที่ว่าเรามีเสน่ห์มากแค่ไหนในสายตาเขานะคะ เดี๋ยววันนี้มีตัวเลือกให้กัน สี่ ตัวเลือกนะ มาเริ่มกันเลยนะคะ ตัวเลือกที่หนึ่งค่ะ ตัวเลือกที่สองค่ะ ตัวเลือกที่สามค่ะ และตัวเลือกที่สี่ค่ะ ทำใจให้สบายนะคะ นึกถึงคนที่คุณถามถึง แล้วก็เลือกตัวเลือกที่ดึงดูดใจคุณที่สุดนะคะ เอวาจะนับ หนึ่งถึงสาม นะคะ ถ้าสมมติว่าอธิษฐานไม่ทันก็กด pause ไว้ก่อนได้นะคะ หนึ่ง สอง สาม โอเค มาเริ่มกันที่ตัวเลือกที่หนึ่งนะคะ สับไพ่ให้เรียบร้อยแล้วเหมือนเดิมนะ อ่า ตัวเลือกที่หนึ่ง คุณมีเสน่ห์แค่ไหนในสายตาเขา คุณได้ เก้า เหรียญ แล้วก็ สิบ เหรียญ คุณมีเสน่ห์มากๆเลย แล้วก็ดูเป็นคนที่มีรูปร่างที่เซ็กซี่เย้ายวน ไม่จำเป็นจะต้องผอม หรือว่าผอมเพรียว หรือว่าหุ่นแบบนางแบบหรือยังไงนะคะ ออกแนวแบบอาจจะเจ้าเนื้อนิดหน่อยด้วยนะคะ มีท่าทีที่ smart ดูเป็นคนเก่งมั่นใจในตัวเองนะคะ แล้วก็เขาเป็นคนที่เจอคุณแล้วเขาจะไม่ว่าเขาเนี่ยปกติจะเป็นคนที่มีความมั่นใจมากๆหรือเปล่าเนี่ย แต่เมื่อเจอคุณน่ะเขาจะเป็นคนที่อายเขินอาย เขาไม่กล้าที่จะเผชิญหน้าคุณตรงๆ เพราะว่าเขารู้สึกเขินมากๆ คุณเป็นคนที่เขารู้สึกหลงเสน่ห์มากๆเลยนะคะ เป็นคนที่เขาชอบแอบมองมากกว่าเข้าหาตรงๆ เหมือนว่า อ๋อ คุณค่อนข้างจะเป็นอะไรที่เซอร์ไพรส์เขา แล้วก็เขาไม่กล้าเข้ามาหา ยังดูแล้วเนี่ย เป็นคนที่ทำให้เขาเนี่ยรู้สึกประหม่า ไม่กล้าเข้ามาหาตรงๆนะคะ แล้วก็มีแนวโน้มว่าในความสัมพันธ์ครั้งนี้เนี่ย เขาจะยังค่อยๆศึกษาดูคุณต่อไปเรื่อยๆ อาจจะแอบส่องโลกโซเชียลของคุณด้วยก็ได้นะคะ แต่จะไม่ได้ถึงกับศึกษาอยู่ห่างๆนะ ดูแล้วเนี่ยเขาจะค่อยๆกระเถิบเข้ามาในชีวิตของคุณมากขึ้นเรื่อยๆนะคะ เป็นคนที่ปลื้มคุณมากๆเลย แล้วก็ เหมือนรอจังหวะ รอให้มีความมั่นใจในตัวเองที่จะเข้ามาหาคุณนะคะ แล้วก็เขาอาจจะ แอบทำอะไรบางอย่างเกี่ยวกับความสัมพันธ์ระหว่างคุณกับเขาโดยที่คุณไม่รู้ตัว เขาอาจจะแอบทำอะไรในบางเรื่อง อาจไปติดต่อสื่อสารกับใครเพื่อให้สามารถที่จะได้ใกล้ชิดกับคุณมากขึ้นนะคะ ไงดูแล้วแนวโน้มเนี่ยในอนาคตความสัมพันธ์ระหว่างคุณกับเขาเนี่ยน่าจะมีโอกาสได้ใกล้ชิดกันมากขึ้น โดยที่เขาจะ take action พยายามที่จะใกล้ชิดเข้ามาใกล้ชิดสนิทกับคุณอย่างค่อยเป็นค่อยไปนะคะ น่ารักมากเลยค่ะกองนี้ ไปต่อกันที่กองที่สองนะคะ กองที่สอง คุณมีเสน่ห์แค่ไหนในสายตาเขา คุณได้สามดาบ แล้วก็ หกดาบ คุณอาจจะเป็นคนรักเก่าของเขาก็ได้นะ น่าจะเป็นคนรักเก่าแล้วก็ มีเรื่องให้บาดหมางหรืออาจจะแยกห่างออกกันมานะคะ ถามว่าเขารู้สึกยังไงกับคุณ เขายังมองว่าคุณเป็นผู้หญิงที่มีเสน่ห์อ่อนหวานอ่อนโยนมากๆเลย นะคะ เป็นคนที่เขาคอยเฝ้ามอง เขาคอยส่องโซเชียลมีเดียของคุณ ถ้าสมมุติว่ามันมีเป็นอะไร เป็น อ่า เป็นช่องทางอะไรที่เขาสามารถสืบส่องได้ เขาส่องมองคุณอยู่ตลอดเวลานะ แต่เท่าที่ดูเนี่ยเขาไม่ค่อยจะเปิดเผยตัวเท่าไหร่นะคะ คุณเนี่ยมีดีเรื่องหน้าตาความสวย คุณเป็นผู้หญิง หรือผู้ชายก็ได้นะคะ มีค่อนข้างจะ popular อ่า บางคนในกองนี้เนี่ยเป็นคนที่ popular แล้วก็ มีอะไรบางอย่างที่โดดเด่นมากๆเลยนะคะ โดยเฉพาะอย่างยิ่งในโลกโซเชียล ค่อนข้างที่จะ มีชื่อเสียง มีชื่อเสียงคือมีคนหลายคน เขาจะรู้สึกว่ามีคนหลายคนเนี่ยแอบเฝ้ามอง แอบมองคุณอยู่เหมือนๆกับเขานะคะ ช่วง อ่า อันนี้ น่าจะเป็นความสัมพันธ์ที่ไม่ได้อยู่ใกล้ชิดกันในตอนนี้นะคะ อาจจะห่างกันด้วยเรื่องงานหรือด้วยความ ความสัมพันธ์ ที่มันเริ่มห่างกันแล้วนะ แต่ดูแล้วไม่ได้จบ ไม่ได้แย่นะ ไม่ได้มีเรื่องบาดหมางระหว่างกันนะคะ เขาค่อนข้างจะ ตกหลุมรักคุณเลยนะ คุณได้ Page of Cups เด็กถือถ้วย เขามองว่า คุณเป็นคนที่มีความอ่อนโยนอยู่กับคุณแล้วเขารู้สึก ถึงความอบอุ่น ความ ความสดใสในแบบที่อ่อนโยนมากๆ คุณอาจจะอายุน้อยกว่าเขา แต่คุณเป็นคนที่มีพรสวรรค์ มีพรสวรรค์ในการงานบางอย่างอย่างเป็นที่น่าประทับใจ แล้วค่อนข้างที่จะ มีชื่อเสียงโดดเด่นในงานของคุณนะคะ คุณเป็นพวกที่ชอบ อยู่สวยๆเฉยๆ ไม่ได้ไปแบบทำตัว friendly อะไรกับใครนัก แต่คุณจะเป็นคนประเภทที่ว่าโดดเด่นในเรื่องงานเป็นพิเศษนะคะ แล้วก็คนหลายคนรวมทั้งเขาเนี่ยชื่นชอบคุณอย่างมากในเรื่องงานนะคะ พอได้เหมือนว่าได้พอได้เจอได้ประทับใจกับเรื่องด้านการงานของคุณแล้วเนี่ยก็ได้กลับมา ได้มาตกหลุมรักคุณนะคะอืมเป็นคนที่สวยเก่ง แต่ว่าถ้าเรื่องที่โดดเด่นในคุณก็คือเรื่องงาน แล้วเขาก็รู้สึกตกหลุมรักคุณในเรื่องนี้มากๆเลย แล้วก็ถามว่ามีเสน่ห์มากพอที่ เขาจะกลับมา take action อะไรไหมนะคะ ตอบว่ามีเสน่ห์มากพอค่ะ แต่ว่าแต่ละคนเนี่ยมันมีข้อ limit ต่างกัน เหมือนว่าบางทีอ่ะเขาอาจจะมีเรื่องติดขัดที่ในด้านด้านการงาน หรือด้าน ระยะทางที่ไม่สามารถที่จะเข้าหาคุณได้ในตอนนี้นะคะ อย่างไรก็ตามคุณยังอยู่ในใจเขายังโดดเด่นมากๆในใจเขานะคะ โอเคค่ะ เรียบร้อยแล้วนะคะสำหรับคนกองที่สอง เดี๋ยวมาต่อกันเลยที่กองที่สามค่ะ กองที่สาม กองที่สาม คุณได้ Strange แล้วก็ได้สองเหรียญ คุณกองที่สามคุณมีเสน่ห์มากแค่ไหนในสายตาเขา มีเสน่ห์อย่างมากมายโดยเฉพาะเรื่องเกี่ยวกับเซ็กส์นะคะ เขาค่อนข้างที่จะ ฝันละเมอเพ้อพกถึงคุณมากๆ เป็นออกแนวเป็นความรู้สึกที่มุ่งเน้นไปด้านตัณหาราคะ มากกว่าความรักแบบสดใส มากกว่าความรักแบบ Puppy Love อะไรอย่างเงี้ย เขาออกแนวแบบมุ่งไปทางตัณหาราคะ เขาค่อนข้างจะหลงเสน่ห์ แล้วก็อาจจะเก็บเอาคุณเนี่ยไปคิดไปฝันในแง่ที่ อ่า เกี่ยวกับเซ็กส์มาค่อนข้างมากนะคะ อันนี้ถามว่าเขาจะ take action อะไรในความสัมพันธ์นี้ไหม มันเหมือนกับว่าตอนนี้เขากำลังสร้าง balance ให้กับชีวิตของเขาเองอะค่ะ แล้วก็ยัง ยังมีความลังเล ยังมีการพยายามหาความสมดุลในความสัมพันธ์ระหว่างคุณกับเขานะคะ อาจจะยังไม่พร้อมที่จะ take action ร้อยเปอร์เซ็นต์ แต่ถามว่าหลงเสน่ห์คุณไหม คือคุณมีเสน่ห์กับเขามากๆ เขาค่อนข้างจะเป็นคนที่ชอบ control ในความสัมพันธ์นี้ แล้วก็ชอบที่จะให้คุณเป็นผู้ตามนะคะ เขาอาจจะยังไม่ take action กับคุณทันทีทันใดนะ เพราะเขาค่อนข้างมีอะไรให้ต้องพิจารณาหลายๆอย่างนะคะ ก็จะประมาณนี้สำหรับคนกองที่สามค่ะ มาต่อกันที่กองที่สี่ กองที่สี่คุณได้ The Sun แล้วก็หนึ่งดาบ หกเหรียญ ถามว่า คุณมีเสน่ห์มากแค่ไหนในสายตาเขา คุณเหมือนคนที่ไกลเกินเอื้อมสำหรับเขา เหมือนคนที่เขาไม่แน่ใจว่ามีตัวตนจริงๆหรือเปล่า เพราะว่าเต็มไปด้วยเหมือนกับดีเลิศในทุกๆด้านนะคะ เป็นเหมือนประกายความหวังความฝันใหม่ของเขา เป็นคนที่มีความน่ารัก เซ็กซี่ ขี้เล่น แล้วก็เป็นคนที่เขากลัวว่าเขาจะเอื้อมไปหาคุณไม่ถึงนะคะ เขารู้สึกว่าคุณเป็นคนอาจจะมีฐานะทางสังคมมากดีกว่าเขาด้วยก็ได้นะคะ เป็นเหมือนแบบกับว่าเขาเนี่ยรู้สึกว่าตัวเองเนี่ยเป็นตัวเลือกของคุณ แล้วก็อีกใบหนึ่ง คุณได้ Page of Swords อย่างไรก็ตามเขาก็จะพยายาม take action เข้ามาหาคุณนะคะ คนคนนี้เนี่ย คนคนนี้เนี่ยไม่ได้มีความคิดที่จะยอมแพ้ในความสัมพันธ์นี้นะคะ ถึงแม้คุณจะเป็นคนที่โดดเด่น ดูดีกว่าเขาอาจจะมีฐานะทางสังคมที่สูงกว่าเขา มั่นคงกว่าเขา แต่เขาก็ไม่ยอมนะ คุณเหมือนกับเป็นเป้าหมายในชีวิตของเขา แล้วก็เขามีความสุขที่ได้ทุ่มเทพลังงานพลังใจเพื่อที่จะได้เคียงคู่กับคุณนะคะ อันนี้คือคุณเหมือนเป็นเป้าหมายในชีวิตเขา แล้วเขามีความสุขมากๆที่ได้เจอคุณนะคะ เรียบร้อยแล้วค่ะทั้งหมด สี่ พลังงานสำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ